สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์
มินตราสาวลูกติดจ้า
มากินข้าวครับผม
แม่น
อาหารมื้อนี้ง่ายๆเนาะครับ ง่ายๆจานเดียวแต่ว่าหลายตัวปลาดุก
อาหารจานเดียวอิ่มได้เด้อ แม่นปลาดุกตัวน้อยๆเนาะ
ต้มปลาดุกต้มปลาดุกน้ำปลาร้านะครับ
แม่น
บ่ป่น จะมาจ้ำเป็นตัวมากินเป็นตัวเลยนะครับกินกับผักนะครับ
มาพี่น้องกินข้าว
อ่ะเอาของเขาลงไตซะ
เรื่องกินข้าวเหนียว
ผู้หนึ่งข้าวเหนียวผู้หนึ่งข้าวเจ้า
พ่อใหญ่ข้าวเหนียว เนาะ
มินตาว่าเวลากินข้าวเหนียวหลายๆก็อืดท้องนะครับเพราะว่า เราใหญ่มากับข้าวเจ้าเนาะ
อืม
ผมผัดใหญ่มากับข้าวเหนียว <laughs> ฮะ
กินชิม
มาครับพี่น้อง
อืมแซ่บ
เป็นไง
แซ่บ
ก็บ่แม่นแกงบ่แม่นแกงมันหยัง บ่แม่นป่นนะครับ
แม่น
แต่ว่าตัวน้อยๆอย่ามาซิมเป็นโตเลย
กินหมดบ้าง
จะตักน้ำมันมาจ้ำน้อยๆ
อืม
เขาใส่หมักพริก ขั่วใหม่ๆนะครับหอมๆ ใส่พริกใส่หอม
อืม
มาปรุงด้วย ผงชูรส
ตำผักหอมใส่
ซอยหอมใส่หยังใส่เลยบ่เบิดดอกมื้อนี้จะได้กินฮอดเที่ยงครับ
อืม
ภาพคนอาจจะมืดไปน้อยนึงนะครับ
ได้บรรยากาศ
นั่งกินโต๊ะเก่าเนี่ยล่ะ <laughs> แต่ว่าหันแบ็กเก่าไปหา สวนหน้าบ้านเนาะมื้อนี้ เปลี่ยนบ่ได้เปลี่ยนหม้องแต่ว่าเปลี่ยนตั้งแต่มุม เบิ่งได้คักบ่
อืม แต่มันตัวน้อยโพด บ่มีแนวกิน
เลี้ยงบ่ใหญ่ก็กินคือเก่าครับ ก็อย่ากินมันเนาะครับเพราะว่ามัน เลี้ยงโดนแล้วมันบ่ใหญ่ก็กินคือเก่า
อืม
ปัญหานะครับคือปัญหาของเรามันรู้สึกว่าที่เฮาเลี้ยงแบบนี้ บ่แม่นว่ามันจะมีแต่ผลดีนะครับทุกอย่างมันมีทั้งผลดีและผลเสีย
อืม
ผลเสียก็คือเวลาลูกค้ามาเอ้า สิกินหยังเลี้ยงหมูบ่ว่าซั่น
อืม
เนาะครับ ก็คือ เป็นกินน้ำที่มันน้ำเสียนั่นล่ะ บ่แม่นว่าเราบ่เปลี่ยนน้ำนี่ครับเราเปลี่ยนน้ำทุกๆอย่างด่วนที่สุดนี่ทุก2มื้อเราต้องเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำออก แล้วบาดน้ำมันเน่า น้ำ
เว้นมื้อเดียว
มันมีกลิ่น ดำเร็ว
เว้นมื้อเดียวนึงก็ยังเหม็นละ มื้อนี้ได้ปล่อยน้ำกิน
อันนี้คือปัญหาของมันนะครับ
อืม
คือจั่งกบมันได้กินจริงบ่ได้กินปลาได้กิน แต่ว่าบ่ใหญ่นะครับใหญ่อยู่มันหั้งบ่ใหญ่เร็ว พูดถึงว่าเนื้อมันแซ่บบ่มันแซ่บนะครับ แล้วเรากินนี่เรากินแบบ บ่ได้คิดเนาะมิ้นเนาะ
อืม
ก็คือเราเลี้ยงเองเราบ่ได้คิดว่ามันจะมีสารพิษสารหยังจั่งซี้มันบ่มี มันบ่แม่นน้ำธรรมชาติ เราเลี้ยงด้วยน้ำประปาครับ
ฝนตกเลยดิ แม่นบ่
ฝนตกดินมาอีกแล้ว
อืม
ฝนตกดีดีเมื่อคืนก็ตกแฮงๆ
บ่ได้ยินจ้ะ
<laughs>
เอาไปมาข้อยนอนบ่ค่อยหลับแล้วก็ยังบ่ได้ยิน
นอนบ่ค่อยหลับแต่ว่าบ่ได้ยิน
ข้อยตื่นยามใดเห็นเจ้านอน
<coughs> แต่ว่าฝนตกบ่รู้เมื่อ
เห็นเจ้าหลับ อืมบางทีก็อาจจะฝนตกที่
ตอน
ตอนข้อยหลับ
หลับ ที่จริงอะมาตักมาแล้วจั่งซี้เราก็มาจ้ำนะครับพี่น้อง
อืม
จ้ำเป๊ะเป๊ะเป๊ะจั่งซี้จ้ำคือจ้ำป่นนี่ล่ะ เสียดายบ่มีที่บ่มีหม้อง สถานที่เลี้ยงเนาะครับพี่น้องก็มักเลี้ยงอยู่เดะผมก็ได้ มักเลี้ยงมักเฮ็ดอยู่แต่ว่า ถ้าเลี้ยงแล้วถ้ามันไปเดือดร้อนบ้านเพิ่นเพิ่นอาจจะบ่เว้าดอกแต่ว่าเพิ่นก็ต้องคิดแม่นบ่เว้าก็ต้องคิดหรือเว้าบ่เว้าให้เราได้ยินจั่งซี้มันก็อาจจะเป็นไปได้เนาะครับพี่น้อง
อืม
แต่เจ้าของเองก็ยังรู้สึกว่าถึงว่าเอ้าคือเหม็นแท้เนาะ
อืม
อันนี้คือปัญหาเนาะครับ การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน แต่ว่ากบนี่ได้ผลคักเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่มันก็บ่ได้เหม็นเหม็นเหม็นตลอดดอกมันมีกลิ่นบางเทื่อ
ในช่วงที่เราเปลี่ยนน้ำนะครับพี่น้อง
อืม
ในช่วงที่เราเปลี่ยนน้ำหรือว่าในช่วงมันเป็นเวลา
ลมพัด
อารมณ์พัดไปไกลมันก็จะเหม็น
อืม
ที่เราอยู่นี่มันบ่ถูกกลิ่นก็เหมือนกับคนเลี้ยงหมูนะครับ คนที่อยู่ในฟาร์มหมูเนี่ย มันจะชินนะครับมันจะชินกับกลิ่นแล้วมันก็จะบ่มีความรู้สึกแต่ว่าสำหรับคนผ่านไปผ่านมา มันจะ ได้กลิ่นนะครับ คือจั่งมีฟาร์มหมูฟาร์มหนึ่งอยู่ จากอุดรไปกุมภาวานะครับ ที่มีฟาร์มหมูใหญ่ๆอยู่หั่นนะครับ ถ้ารถแล่นผ่านไปหั่นเหม็นตึงโลด
อืม
เหม็นนะครับ ถือกินเลยรู้สึกว่ามีความเหม็น แต่ในฟาร์มหมูนั่นผมเคยเข้าไปเด้ เพราะว่ามีนักร้องที่เพิ่น มาใส่เสียงผมก็เลยเข้าไปเยี่ยมเพิ่นเข้าไปเต้นนำเพิ่น
อืม
เข้าไปอยู่ในหั้นจริงๆแล้วนะครับมันก็ชินกับกลิ่นแล้วเข้าไปตอนแรกมันก็มีกลิ่นอยู่แต่ว่าอยู่โดนๆไปก็คืออยู่ได้
อืม
เป็นปกติ
มันก็เหม็นอยู่แหละแนวมันเหม็นเนาะ บ่มีหยังดอกมันสิบ่เหม็นเนาะ
อืม
เรื่องธรรมดาแล้ว
เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
อืม
ถ้าบ่เดือดร้อนเพิ่นเกินไปเราก็ กินไปเรื่อยๆนี่ล่ะค่อยดูแลไปเรื่อยๆ คือกบจักหน่อยมันก็จะ เข้าไงมันจะเป็นฤดูที่ มันเข้าไงมันเซากินอาหารนะ
อืม
ช่วงที่มันจำศีล มันก็บ่ค่อยได้เกลี่ยอาหารมัน
อืม มันบ่มีอาหารมันก็บ่เหม็น
แม่น หรือว่าการเกลี่ยอาหารเราโยนอาหารลงน้ำ หรือว่ามันจะเป็นนำยี่ห้อของอาหารก็เป็นได้นะครับ
อืม
ยี่ห้อของอาหารก็คืออาหารกบอาหารปลาเนี่ย เพิ่นเฮ็ดจากอิหยังจั่งซี้นะครับ
อืม
อาจจะเฮ็ดจากปลาเน่าปลาอิหยังจั่งซี้ นี่แม่นเอาตัวใหญ่ๆเนี่ย ตัวใหญ่ๆเนี่ย กินเบิดโลดพอกระเทิน มื้อเที่ยงเรา หาแนวเฮ็ดกินใหม่ เดี๋ยวมินตา ว่าจะเฮ็ดขนมจืนสู่กินนะครับ แต่ก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดมื้อใด
มื้ออื่นถ่ายแตงโมมาค่ะ
อ๋อ เอามื้ออื่นวันจันทร์เด้
อืม
เอามื้ออื่นวันจันทร์เขาบ่ถ่ายต่อติ
บ่
เขาจะถ่ายวันเสาร์อาทิตย์
ขอถ่ายมื้อนี้ หัวหน้ากล้องกลับบ้าน
อ๋อหัวหน้ากล้องกลับบ้านหัวหน้าคนที่ถ่าย กลับบ้านเอางานไปตัดต่อ
อืม
ปกติเขาเจ้าสิหยุดวันเสาร์อาทิตย์เนาะ
อืม
แล้วมื้อนี้ <coughs> งวดนี้ก็เลยเป็นการว่า แตงโมเมือบ้านซะ5มื้อ6มื้อเนาะก็เลยบ่มีเวลเลยบ่มีงานที่ว่าจะตัด ก็ถ่ายสต็อกไว้
อืม วันจันทร์เออวันอังคารหรือว่าวันพุธมาถ่ายอีก กินแบบเลย
กินแกะกินปลา แกะกินปลา เฮากินนี่เฮาบ่ได้หมายถึงว่าเฮากินแต่ปลาเด้ครับพี่น้อง เฮากินความสุขเข้าไปนำ
อืม
เฮามีความภูมิใจนะครับที่ว่าเฮาได้กินปลาของเจ้าของที่เจ้าของเลี้ยงมา เฮาได้เลี้ยงมากับมือเนาะ ถึงสิบ่โตใหญ่ ไปส่ำชาวบ้านของเขามันก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ ก็เพียงแต่ว่ามีตั้งแต่ว่าข้อสงสัยเอ๊ะมันเป็นหยังคือบ่ใหญ่เท่านั้นล่ะ ปลาดุกบิ๊กอุยเนื้อแน่นครับเนื้อแน่นแซ่บมัน ถือว่ามันเลยล่ะ ว่าอาหารเนี่ยเขาก็เป็น ซื้อมาจากร้านค้าที่เพิ่น
ถ้าเฮาอันเลี้ยงอยู่ในสระน่ะใหญ่ไว
ก็แม่น คือจังอยู่สาบ้านมินตาเนาะครับ ก็ไปปล่อยลงจากหมื่นจังซี้เนาะ
ตอนนั้นน้องชายเลี้ยงกันยังใหญ่ไวไว
เอาไปปล่อยลงยังบ่ได้ก็จัก 5,000 โตจังซี้เนาะเขาไปปล่อยเบะๆๆๆลงหั่น
แต่เราต้องเฮ็ดกระชังเลี้ยง
ครับ
ถ้าเราปล่อยแบบนั้นมันกินปลาอื่นมันเสียอีกมันหายอีก
มันกินปลาอื่น ปลาดุกนี่ใส่กระชัง
อืม
ถ้าเป็นปลานิลปลาในเนี่ยเฮาปล่อยธรรมชาติเพราะว่ามันเป็นปลากินพืช
อืม อืม
มันจะกินหญ้ากินหยัง
เห็นบ่ที่เขาอันเอื้อฝนเขาเฮ็ดน่ะ เขาปล่อยปนกันเลย
มันไปไล่กินปลาอื่นบ่
อืมมันกินปลาอื่นหมดแหละ เดี๋ยวก็สิว่าเอ้า ปลาปล่อยบ่หลายคือบ่เห็นหมดเลยจัง <laughs>
เรื่องปลาดุกปลา ซุ่มปลานิลดีเด้ครับ ซุ่มเฟืองเกี่ยวข้าวซุ่มนั่นน่ะ
แม่น
เฮามาทิ้งไว้กองไว้อยู่จักแก่มุมใดมุมหนึ่งของสระนั่นล่ะ
อืม อืม
นั่นล่ะคืออาหารของปลา
อืม
เฮาบ่ได้ไปยากนำมัน
อืม
เอ้า กินผู้ละตัวเจ้าเอาเลยตัวนั้น ก็อิ่มแล้วคือกันล่ะแต่ว่ากินปลานะครับ สรุปแล้วเฮา <laughs> ได้หลายตัวเติบ
เป็นตัวน้อยเนาะ
มันตัวน้อยมันต้องใช้หลายตัว
แม่น
ถ้ามันตัวใหญ่เฮาก็
สามตัว
ตัวสองตัวก็อิ่ม
สองตัวสามตัวก็อิ่มแล้ว
ถ้าใหญ่อีหลีก็ตัวเดียวก็กินบ่เบิดพุ่นล่ะ ถ้าเบิ่งรัสเซีย รัสเซียมันจะใหญ่บ่คันมันใหญ่ก็กินคือเก่า แต่ว่าแนวที่เฮาเบิ่งบ่เป็นคือหอยนะครับพี่น้อง ในรอบที่สองของผมที่ตั้งใจที่จะเลี้ยงหอยแต่ มันก็ว่าเฮาบ่มีความรู้เนาะ
อืม
การที่เอาใจใส่เขาเนี่ยมันบ่เพียงพอ บ่รู้จักใจเขา ก็คงจะ ยกเลิกในการเลี้ยงเนาะครับล้มเลิก อัน
หอยบ่
บักหอยอันใดที่เราเฮ็ดบ่ได้นะครับอันใดที่เราเฮ็ดแต่ว่า เราบ่มีความสามารถเพียงพอเราก็ถอย
อืม
แต่ว่าแนวที่ได้ผลอีหลีก็คือการ ปลูกผักได้กินแท้
อืม
มักถั่วจักหน่อยก็เป็นดอกนะ
อืม กำลัง
ปลูกไว้บ่ทันได้พอเท่าใดนะครับ
อืม
ถ้าถึงจะบ่แม่นฤดูมันครับ นี่ล่ะเราฝืน <laughs> ธรรมชาติ คักดีแม่น
กินแม่ตัวนี้ เขาอิ่มแล้ว
กินเล่นนี่ครับบัดนี้ พอดีได้ยินลูกค้าถามเนาะครับ ที่เขาเจ้ามาอัดเพลงเอ้าเลี้ยงหมูนำอยู่บ่ว่าซั่น เขามาเลี้ยงหมูนำอยู่ก็คือเขาเจ้าก็ถือกินนั่นล่ะเนาะ
อืม
เขาเจ้ามาจอดรถนี่เขาเจ้าก็ถามรถ ก็ยังเมื่อวานเนี่ยครับ พากันสังเกต มันนั่นมันเหม็นอยู่นี่เนาะเหม็นเนาะซั่นก็ว่าพากันก็รู้สึก ถึงความได้กลิ่นมันน่ะล่ะความเหม็น มันล่มเนาะช่วงนั้นเนาะ
มันลง
มันล่มก็มันถือกิน อ่ะ เดี๋ยวจักหน่อยมันก็เซาได้กินเนาะครับผม
อืม
ถือเลขในแม่ให้ได้มีบุญวาสนา ได้มี
อืมแล้ว
ขี้ดิน เนาะ
อืม
มีขี้ดินพอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะครับพี่น้อง
อืม
อ้าวมื้อนี้เรียบร้อยเลยเด้ น่าจะดำไปหน่อยนึงแต่ว่าย่อมนี่ครับย่อมดำเพราะว่า
บรรยากาศ
บรรยากาศพุ่นทั้งสวนหลังบ้านอันนั้นขาวๆน่ะ
อืม
ขาวๆนั่นเป็นกองโฟมเป็นคอกไก่เก่านะครับ
แม่น
ที่เดียวเห็นข้างหลังก็เป็นบ้านตาอุนะครับแล้วก็ทั้งส่วนทั้งนั้นก็เป็นที่ คอกกบของเฮาล่ะ
อืม
ก็พอเห็นริบๆอยู่เนาะเป็นคอกกบคอก
แม่น
ท่อเลี้ยงปลาของเฮาเป็นที่เฮาเฮ็ดการเกษตรที่เฮาไปไทยมาเก็บกินซุมื้อนี่ล่ะอยู่หม้องนี้ล่ะครับผม
แม่น
วนเวียนอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ เอาสำหรับมื้อนี้ผมและมินตราสาวลูกติดนะครับผม รักข้ามโขง
แม่น
ชีวิตรักต่างวัยใช้ชีวิตนำกันอยู่เมืองไทยบ้านบ่อน้ำเนี่ยนะครับ
แม่น แม่น แม่นเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
มื้อนี้คงจะเอาไว้ส่ำนี้เนาะ
แม่น
ครับผมไปแล้วครับผม
สบายดี
สวัสดีครับ